สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมบรรยากาศยามเช้าในสวนหลังบ้านนะคะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้มีแดดแต่เช้าเลย แต่ว่าหญ้าบนพื้นหญ้าก็จะมีเกล็ดน้ำแข็ง ก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อเช้า เพราะว่าเมื่อเช้านี้อุณหภูมิก็ประมาณลบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ลบหนึ่งมันก็เลยเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะแบบนี้ มาดูต้นมะกอกของเรา อันนี้ก็คือต้นมะกอกนะคะ หรือที่เรียกว่าโอลิฟนั่นเอง ต้นมะกอกก็ทนหนาวได้นะคะทุกคน ต้นมะกอกต้นนี้เราเพาะจากเมล็ดนะคะ โอ้ย ก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะ สวยงามเหมือนกันนะเนี่ย เกล็ดน้ำแข็งเกาะเหมือน เหมือนเพชรอะไรสักอย่าง นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นมะกอกนะคะทุกคน ต้นมะกอกหรือว่าโอลิฟนั่นเองนี่ต้นมะกอกก็จะมีสองต้น อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้นฟิกนะคะ หรือว่าต้นมะเดื่อนั่นเอง ต้นมะเดื่อหรือต้นฟิกนี่ก็จะใบก็จะร่วงหมดค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้น เอ่อต้นพรุนนะคะ ต้นพรุนก็ใบร่วงหมดเหมือนกัน บรรยากาศยามเช้า จะมีเกล็ดน้ำแข็ง พามาดูต้นลาเวนเดอร์นะคะ อืม ต้น ต้นลาเวนเดอร์ก็เป็น เกล็ดหิมะเกาะเหมือนกันเนี่ย เอ้ย เกล็ดน้ำแข็ง เป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะ นี่ก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะ เดี๋ยวเราจะเก็บไป อืม เก็บ โรสแมรี่ไปสักหน่อยนะคะ อืม เป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะค่ะทุกคน อากาศเมื่อเช้าหนาวมาก โอ้ เย็น อืม เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เจี๊ยบเลย โอ้ มือชาแล้วค่ะทุกคนจ๋า กลับบ้านแล้ว มือชาแล้ว พระอาทิตย์กำลังขึ้น พระอาทิตย์ก็อยู่ด้านข้างเลยนะคะเพื่อนๆ เออ ไม่ไหวแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ